ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บาดพามาหาใส่บางลั่นใส่ไอ้นี่เงียบพวกเราพี่น้อง ครับมื้อนี้บาดนี่ครับเหยื่อบาดครับพี่น้อง เป็นไส้เดือนพี่น้องเป็นปูเป็นปลาเป็นขี้ปลาพี่น้องเนาะไส้เดือนขี้ขี้กระเดือนแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาพามาเฮ็ดสูตรเหยื่อรักปลาไหลพี่น้องสูตรเด็ด หันพี่น้องจอมปลวกพี่น้อง ต่อดิน จอมปลวกพี่น้องมีหอดปลวกขาวๆพี่น้องเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวมาสิมาสับๆน้ำกันนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เทมเข้าไปพี่น้อง ตับพี่น้องไปเนี่ย
มือเฮียอัด
เฮ็ดเงี้ยลูก
เนี่ยยังบวกนะ
อืม
ซ้ำสั้นบ่
กระเดือน นี่แหละสูตรเด็ดเลยนี่
อย่าอย่าอย่าตุ้ยเถอะวะ
ขี่กระเดือนปู ปลาเข็งใต้
เอาเสียเอพอนี่นะ
บ่อใส่บางลั่น
นั่น อืม
เอียบปลาเข็งมีอยู่ปลาเข็งเป็นเนาะ
นี่ผู้ใช้ไปนี่ เอปวดอย่างหนึ่ง
ใช่หรือบ่
เสร็จแล้ว
ไหนวะ
สาติงแสนหนึ่ง สาติงแสนหนึ่ง
เดี๋ยวใส่ตะหุ่นนี้
ไป
บังเดี๋ยวใส่บางลั่นบ่ซานี่
โบ
เป็นแต่มีบ่ลุง
ว่าอามีใส่แล้ว
นี่นะ
อืม
เงียนอยู่ แถวนี้บ่ทันเก็บอ่ะ
เที่ยว เที่ยวอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว โอ้สูตรนี่โบ
อืม สุดเด็ดเลยนี่
โอ้ มันเห็นสูตรมาจากใด
อ๋อใส่สีหลักใส่สีเลยนะ ใส่ขึ้น ก็ปวกมันของแท้เลยก็ปวก
นี่นะ
อืม
นี่เขาซับไอ้ใส่กันนี่โบ
อืมครับเลย
หมูกระปูหมูสิหมูกระปูหมูป้าใต้เน่าสิซับเสบัวกันบ่
โอ้ยนี่แหละของแท้เลย
ว้ายนี่เห็นสูตรแล้วสินะ สูตรแล้ว
พี่น้อง ตับมันมุนๆพี่น้อง นี่พี่น้อง สูตรเด็ดน้ำมันแล้วพี่น้องสูตรเด็ดน้ำมันแล้ว โอ้โห นี่พี่น้อง นี่หอดปวกพี่น้องนี่ปวกนี่เลยปวกปลาไหลกินดีพี่น้องปวก ปลาไหลก็กินพี่น้องเขาดีเป็นตะไนพี่น้องแบบนี้ เนี่ยปวกนี่เขาดีครับพี่น้องในการเลยพี่น้องเนี่ยปวก
มันได้สูตรสิบ่
พี่น้อง นี่เฮาเรียบร้อยพี่น้องเนี่ย ปั้นปั้นพี่น้องมานี่ปั้นยัดเข้าบางนั่นพี่น้องมานี่ เดี๋ยวบาสพาไปใส่ครับพี่น้อง พี่น้องมาพี่น้องมัน ครับเหยื่อเฮาเรียบร้อยพี่น้องมักเรียบร้อยแล้ว สูตรเด็ดบาสพี่น้องนี่ ผู้ใดบาสบ่ห่วงกันดอกผู้ใดสูตรนี่ผู้ใดอยากใส่ใส่น้ำกันได้เลยพี่น้อง พี่น้อง ปั่นปั่นจะน้อยพี่น้องนี่ปั่นปั่นไม่ต้องปั่นหลายไปพี่น้อง กินนี่สุดยอดพี่น้อง ปลาเข็งตายครับนี่ ปั่นปั่นพี่น้องนี่ ปั่นคือบานตัวตัวนี้มันเป็นปวกหน่อยพี่น้องมันปั่นไม่ค่อยติดก็เป็นปวกใหญ่ๆมันสิง่ายพี่น้องจอมปลวกสูงๆนี่พี่น้องเนาะ มันสิเหนียวพี่น้องปั่นนี่โอ้ย อยู่เดี๋ยวมันขึ้นพี่น้องมันสิค่อยๆเปื่อยออกมาพี่น้องเวลาแช่น้ำ ดินมันสิเปื่อยเลี่ยนออกมาเลยพี่น้อง กินมันนี่ก็สิออกมาโอ้ยปลาไหลนี่ แย่งกันเขาพี่น้อง ดับแนวสุดบ้าเนี่ยสุดดับแนวพี่น้อง นี่ มาตามมาปั่นพี่น้อง ปั่นปั่นพี่น้องเด้อปั่นปั่นจะหน่อย ปั่นจะหน่อย ทำนี่พี่น้องนี่อ่ะเห็นไหมพี่น้องอืม สุดยอดพี่น้อง กินนี่ <laughs> บาดนี่กำลังตีพี่น้องหอม <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวบาดพาไปใส่นี่ใส่นี่พี่น้องใส่สองหลังไป ลุยกันพี่น้อง พี่น้อง มาแล้วพี่น้องเวลาพามาใส่ใส่นี่พี่น้อง มันมันพี่น้องสุดบาท อ่ะแต่เพิ่นว่าสระนี่คนใส่ดุเหรอพี่น้องใส่ดุเหรอแต่ว่าบาทมันใส่ คนที่เจ็ดคนที่แปดแล้วพี่น้องมันยังสิมีตัวเหลือบ่พี่น้องเนาะคนใส่ดูแห้งพี่น้อง แต่ว่าเหยื่อสูตรบาทนี่มาใส่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมันหมดแล้วเพิ่นว่าแต่บาทสีร่องมันมันสิมานบ่พี่น้อง ปะทะกันไปเลยพี่น้องเนาะ พี่น้อง เอามาใส่พี่น้อง มันมันพี่น้อง รักสายนี่ใส่ไปสองหลังพี่น้องสองหลังไปหลุนตอนกันผมเบื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ มาพี่น้อง สายนี่ใส่ไว้ สายนี่ใส่ไว้ใส่ไว้แท็กซี่หลังพี่น้องเนาะ มันพี่น้อง ไม้นี่พี่น้องทำเลดีพี่น้องไม้นี่ทำเลดี ทำเลดีให้พี่น้องไม้นี่เบิ่งอันนี้เบิ่ง ครับ ปลาหกพี่น้องแต่ว่าคันคนเขามาใส่ก่อนมันก็สิอาจสิมืดแล้วพี่น้อง อันนี้บาดมาใส่รอบหลังเลยพี่น้องเนาะ ไป ใส่ต่อพี่น้อง เอาพี่น้องอ่ะ หมดหลังต่อไปเลยพี่น้อง วิธีใส่พี่น้องเขย่าเขย่าให้เงี้ยลงนะพี่น้องเด้อลงมาหางาน เดี๋ยวพี่น้อง เอาพี่น้อง ฟังกันพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่งพี่น้อง อ่ะอีกหลังหนึ่ง พี่น้อง เขากับไซคือกันพี่น้องเขากับไซคือกัน เขาใส่ อีจูครับผมเขาใส่อีจู อ่ะเดี๋ยวใหญ่ไปมองไม้พี่น้องมองนี่เขาใส่เลยพี่น้องเดี๋ยวใหญ่ไป พี่น้อง วัดใส่บางนั่นอีกครั้งนึงพี่น้อง อันนี้พี่น้อง เงียบนะพี่น้องเงียบไปอยู่ข้างๆกันนี่เลยพี่น้อง เอาไว้นี่แหละข้างๆกันนี่แหละพี่น้อง ใช้เป็นข้างๆกันนี่แหละ มันมันพี่น้อง มัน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 ครับพี่น้องไป ไปต่อครับผม พี่น้อง อ่ะพี่น้อง แล้วนี่ล้างน้อง ล้างพี่น้อง พี่ครับผม มันมาครับพี่น้อง ไป นี่ครับหลังหนึ่งพี่น้องใส่ไปนี่ ไปพี่น้องเผื่อบ่เป็นการเสียเวลานะพี่น้องเนาะไปต่อเลยพี่น้อง พี่ครับผม มันมันพี่น้อง ไป กับบรรยากาศตอนแรกๆนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนแรกๆครับเขากันแล้วพี่น้องนี่ ซุกมาเลยพี่น้องพ่อเจียวเลยพี่น้องนี่ โอ้ครับมือนี่ เขานี่สุดยอดเลยเขางามแห้งพี่น้องเขางามแห้งมือนี่ เขางามอีหลี ครับเดี๋ยวจะได้บาอัดขอใส่กันพี่น้องเนาะมือจะมาดูน้ำกัน เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปนะพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปใส่ทั้งพูดเหมือนกับผมทางบ้านน้องแว้งพี่น้อง ตำบลโนนเจริญ ไป จะจะได้มาลุ้นน้ำมากันมือเสาด้วยพี่น้องเนาะ ครับผม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะพี่น้องเนาะย่ำสอบเป็นพี่น้อง บ่อาจผ้าไม้ยามบังลั่นก็ หลอบคุบนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องมายามน้ำกันพี่น้อง วันนี้มาแต่เสานี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาอยู่ประมาณตีห้าพี่น้อง ตีห้า กว่าๆนี่พี่น้อง นี่ครับหลังแหลกหมานมาหลังนี่พี่น้อง โอ้ บ่ถือพี่น้อง พี่น้องมาลุ้นกับบาทเป็นน้ำกันครับผมผอมบาทเลยพี่น้อง พี่น้องนี่เป็นเงียบพี่น้องเขาบ่ เงียบกบกับบ่เขาพี่น้อง เป็นตะเขาอยู่เลยพี่น้อง พี่น้อง บังลั่นครับหลังที่สองครับซ้ายนี่เสียไว้ หาหลังพี่น้อง หลังเขาบ่พี่น้อง บ่ถือพี่น้อง พี่น้อง เงียบกบพี่น้อง โอ้ล้างมันพี่น้อง เตรียมหนึ่งพี่น้องเนี่ย ดูดดองๆอยู่ เอามานมาเต็มหนึ่งเลยพี่น้อง บางลั่นใส่อยู่ใส่น้องนี่เนาะ โอ้ย นี่พี่น้องโอ้ มีตัวเขาบ่บางลั่นพี่น้อง โอ้เขาอยู่พี่น้องเขาอยู่หลังนี้เขาอยู่พี่น้อง มาแล้วพี่น้องนานมาแล้วมามาแล้วไป เนี่ย หลังที่สามครับผมหลังที่สามของสระนี่พี่น้อง เขาบ่ โอ้ถือพี่น้องถืออยู่ถืออยู่ ดินเนาเนาเนานี่บังลั่นพี่น้อง โอ้มันมันมันพี่น้อง ไปครับดุนกันต่อครับพี่น้องพี่น้อง นี่ใส่ไปล้างนึงพี่น้องแงบกบ โอ้ ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ถืออยู่ โอ้พี่น้องตัวบักไงเลยตัวนี้ พี่น้อง โอ้ย มาแล้วพี่น้องแต้มนึงเลยบักไงเลยนี่ นะพี่น้อง วันนี้บังลั่นพี่น้อง บังลั่นหลังนี้ มาอู้มามาหลัง ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่เลยพี่น้อง ไป สระที่สองพี่น้อง สระนี้ใส่ไปสองหลังครับหลังแรกครับผม บ่ถือแล้วน้องพี่น้องหลังบ่ถือเลย เอากบอู้พี่น้องกินยาวๆเลยพี่น้อง ถือตัวนึงพี่น้อง หลับกบถือตัวนึงครับผมแต่บางลั่นบ่ถือครับนี่ พี่น้อง ไปครับลุ่นต่อครับผมหลังที่สองพี่น้อง หลังที่สองพี่น้องอันนี้เงียบโอ้พี่น้อง โดดนาวๆอยู่พี่น้อง ถือพี่น้องโอ้กบตัวงามๆเลยครับพี่น้องเจ้านี่ ไม้นี่กบเด็ดพี่น้องนี่ถือถือสู้หลังพี่น้อง หลังกับตัวพี่น้อง พี่น้องแล้วคุณอีกหลังนึงพี่น้องบางลั่น พี่น้องบางลั่น นี่ครับหลังสุดท้ายครับผมสะหลังที่สองครับ มามาดูครับพี่น้อง มีปลาไหลภาษานี่ โอ้พี่น้องถืออยู่พี่น้องนั่นถืออยู่ ดินหนาวหนาวหนาวพี่น้องนี่ เอาพี่น้องก็ไปเที่ยวมันกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยามก่อนครับพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ไม้ไม้ไม้ที่สามครับพี่น้อง สระที่สามพี่น้อง สระนี่ใส่ไปสองหลังพี่น้องบางลั่นเงียบก็สองหลังพี่น้อง เอามาเบิ่งพี่น้องมันสิมันบ่ มันบ่ โอ้กลางฟ้าวพี่น้องบ่ถือพี่น้อง บ่ถือบ่ถือ บ่มีกบบ่สระนี่พี่น้อง อ่ะบางนั่นทุกปุ่นอีกหลังนึงพี่น้อง พี่น้องหลังนึงพี่น้องบางนั่น โอ้มันลอยพี่น้อง มันลอยถือบนอกพี่น้องมันลอย ว่าถือพี่น้อง สระพี่น้องน้ำมันไหลพี่น้องน้ำท่วมปลาเขาเต็มอยู่ น้ำมันไหลพี่น้องน้ำมันไหล เอาพี่น้องไปรุ่นอีกสองหลังพี่น้อง นี่พี่น้องอีกหลังหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง มีปลามาเนาะมีปลาไหลมาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใสแก้วเลยพี่น้องนี่ แต่มันมีมันก็สิเขาอยู่แล้วพี่น้องเนาะ อืมน้ำก็เทียบบอก โอ้ถือพี่น้อง ถืออยู่พี่น้องเนี่ย ถือถืออยู่พี่น้อง ตัวมันใหญ่เนาะพี่น้อง เงียบอยู่หลังอีกหลังนึงอยู่ห่างกับบ่ถือพี่น้อง ไปพี่น้องไปรุ่นสระที่สี่พี่น้อง โอ้พี่น้อง สระที่สี่ใส่ใส่เงียบไปสองหลังพี่น้องสระนี่บางนั่นบ่ได้ใส่พี่น้องบางนั่นหมดพอดีสระนี่มาหมด โอ้ครับหลังเลย บ่ถือพี่น้องหลังนี้ฟ้าพี่น้อง พูดฟังพุ่นอีกหลังนึงพี่น้อง พี่น้องอีกหลังนึงอยู่ฟังนี่ หลังนี้ที่มันมันเนาะหลังนี้ นี่เนาะหลังพี่น้องโอ้หลังนี้ก็บ่ถือพี่น้อง บ่ถือพี่น้อง น้ำมันไหลอยู่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องช่วงนี้ก็เกือบสิแจ้งแล้วพี่น้องนี่ ไปครับไปรุ่นมอง ไม้ต่อไปพี่น้องพี่น้อง ชุดนี้ไม้ไม้ที่ห้าแล้วแม่นบ่พี่น้องบ่ก็ลืมเลย มองนี่ใส่ไปสองหลังพี่น้อง บ่มีพี่น้องบ่ถือเลย พุ่นถ้าพุ่นอีกหลังนึงพี่น้องพุ่น พี่น้องอยู่นี่หลังนึงพี่น้อง โอ้ยส่ง ส่งคือพี่น้องหลังนี้เดี๋ยวได้บาดล่างให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่พี่น้อง กินกินโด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 นี่พี่น้องเนาะเห็นบ่มาเบิ่งไกลๆพี่น้อง นะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง ไปอีกไม้หนึ่งพี่น้อง ครับ เพิ่งนี้ใส่ไปสองหลังพี่น้องสะ สะหนึ่ง มันมาโอ้มันมาเต็มหนึ่งพี่น้องนี่ดินแนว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 เนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่พี่น้อง สู้ไปพี่น้องมึงก็ นี่พี่น้อง มีปีเรียดใช่ไหมพี่น้อง โอเคพี่น้อง ไม้นี่ไม้เด็ดอยู่พี่น้องแต่ว่า ถือหลังละตัวพี่น้อง ถือข้างๆพี่น้องเดียวนี่ เอาครับไปรุ่นอีกหลังหนึ่งพี่น้องอยู่ตั้งคุณ ไม้นี่ใส่ใส่ในคลองพี่น้องในคลอง ในคลองพี่น้อง ใส่ไปในคลองในคลองไงเลยพี่น้องอันนี้มันเป็นปากท่อพี่น้องนะครับข้ามทางลาดยางมันเป็นท่อพี่น้องเป็นฝาย เอาพี่น้องนี่บ้าใส่ไปหลังหนึ่งพี่น้อง มาหนูวะ ดูนี่ใส่ในคลองเลยพี่น้องเลยในคลอง ปากท่อพี่น้อง <coughs> มานวะเนาะหลังนี้เนาะ มันมันนี่เด้อปูเอ้ย นะพี่น้องเอามาไข่เทลงให้พี่น้อง นักเงี้ยนักหนามมันนักเงี้ยพี่น้อง โอ้ยแมงมุมครับพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง บ่เข่าพี่น้อง บ่ บ่ถือลัง พี่น้องโอ้ย เหี่ยบาดก็เป็นสีนะพี่น้องเนาะ โอ้ถือกบแล้วพี่น้องนี่ มีคนมายามพี่น้องนี่ บาดใส่ไปหมดนี่พี่น้อง มันมันอยู่ลักษณะนี้พี่น้อง โอ้ ลังนี่พี่น้องบ่ผ่านเลยพี่น้องเนาะ เขา ยังบุญพี่น้องเดี๋ยวบาดเบิก พี่น้องนี่ ห้อยแมวพี่น้องนี่ห้อยแมว นี่ห้อยแมว มันห้อยคนหรือห้อยแมวพี่น้อง มาขาบ มาขาบกินปลากินกบพี่น้องขึ้นเนาะเอาสร้างมันพี่น้อง แบ่งกินไป พี่น้องบางขั้นมาใส่ไปอยู่ล้างนี่ มามันนอนล้าง โอ้ บ่ถือพี่น้อง เอ้า หลังเหนือคือกันพี่น้องนี่ เอ๊ะมันบ่แม่นแมวเนาะพี่น้องบาดว่าเป็นคนเหรอพี่น้อง คนเขามายกเมียบาดแล้วพี่น้อง สร้างมันพี่น้อง อันนี้หลังสุดท้ายพี่น้องสาร โอ้โหพี่น้อง เขาอยู่พี่น้องเขาอยู่เขาอยู่หลัง นี่ครับ สายนี้บาดกับเป็นคนมาขุดอยู่พี่น้องนี่ บาดเป็นคนมาขุดให้เพื่อนพี่น้อง ขุดฟรีพี่น้องเอาดินไปขายพี่น้องสายหน่อย ขุดขุดวังสงกรานต์วังหันเนี่ยพี่น้อง เรียบร้อยเอาพี่น้อง แล้วอีกสระสุดท้ายตะพูดพี่น้อง สองหลังพี่น้องสระมึงลืมต้นท่อใส่ไปสองหลังที่แรกนะพี่น้องเนาะคงจำกันได้พี่น้องนี่ อันนี้สระสุดท้ายเลยพี่น้อง ท้องฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วพี่น้อง สระสุดท้ายกับสระนี่ใส่ไปสองหลังพี่น้อง สระนี่คนเขาใส่ดุเลยพี่น้องโมโหว่าสิถือบ่พี่น้องเนาะ ต้องดูมันกระบาดพวกพี่น้อง ตัวละมันไฟมันมันนะพี่น้องเนาะ บ่ถือพี่น้องจ้ะนี่ หลังนี้เฝ้าพี่น้อง ไปเลยอีกหลังหนึ่งพี่น้องหลังหนึ่งถ้าคุณครับพี่น้อง อ๋อพี่น้องนี่หลังสุดท้ายพี่น้อง ใส่ไว้นี่แง่พี่น้องเป็นแง่อยู่ ใส่พี่น้อง ทำนี่ใส่ต้องใส่อย่างที่พี่น้องเด้อใส่น้ำแง่ อย่าไปใส่หมองน้ำเลิกๆเด้อพี่น้องบ่เขาได้ ใส่หมองหกหกพี่น้องมันอยู่หมองหกหกไปไร เอาหลังสุดท้ายหมานบ่เนาะหลังสุดท้าย อ๋อถึกอยู่พี่น้องหลังนี่ถึกอยู่ โอเคครับพี่น้อง เขาจะมึงมึงสีดินกุลักกุลักกุลักพี่น้อง พี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บาอัดใส่มื้อนี้ขึ้นโน่นพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ลงลงลงหอมพี่น้องมื้อนี้ขึ้นโน่น โน่นปลายางโน่นโคกพี่น้องมื้อ หาซื้อตำสะเก่าๆพี่น้อง สะเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะใส่บางลั่นใส่เงียบนี่ ตกใส่นี่ มื้อนี้สะเก่าๆนี่ปลาไหลอุ้ยพี่น้องหลาย แต่ว่าสะนี่คนใส่ดูเลยพี่น้องแต่กระมันอยู่พี่น้องแต้มนึงอยู่ เดี๋ยวไปลุ้น ผลงานอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบาสิเท่บงอยู่บ้านพี่น้องมาลุ้นกันว่าจะได้ปลาไหลจักโตได้ครบจักโตเนาะพี่น้องเนาะ แต่ขาวๆมาอย่างมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องขาวๆมาได้พี่น้อง <laughs> โอเคครับ เอาพี่น้อง ตอนนี้วัดมาหอดบ้านแล้วพี่น้องพามายามบางนั่นพี่น้อง บ้านบ่
โอ้
ฮะ
มีการลงกันอีกแล้ว
ผมบอกเลย ครับไม่ เราจะฮักป้ามัน นี่พี่น้อง
หากู้ยากโพดเว้ย
ตัวแรกพี่น้อง
โอ้
โอ้มีแต่หลุมเอียนพี่น้อง เงียบเปิดหาจะพูดแล้วเงียบ พูดแล้วเงียบ พูดหายาก
โอ้ตัวนี้ผม
ใส่เงียบนั่น โอ้ยน้องมีแต่หลุมเอียน อ่าพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องเป็นหางเป็นตัวพี่น้องเลย นี่พี่น้องนี่ โอ้เดี๋ยวหลายเลยพี่น้องหลายตัวอยู่พี่น้อง โอ้โอ้ทางนี้สองตัวพี่น้อง นี่จะลูกเอียนพี่น้อง โอ้ย อีหยังพี่น้อง มีแต่ใจลูกเอียนพี่น้องเลยนะ เห็นไหมพี่น้องเนาะ โอ้ตัวนี้ไงกูมูพี่น้อง พี่น้อง มีตัวนี้หน่อย ถึงที่ตัวนี้หน่อยเป็นไง นี่พี่น้องมีมีแต่ตัวนี้หน่อยครับพี่น้อง ตัวนี้หน่อยเลยพี่น้องโอ้ยออกกับพี่น้อง ฮะ อันไหน ผมได้ยักสิบตัวนี่แหละอันนี้บางลั่นบางลั่นตัวนี้ อืมพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ย ซ้ำขี่กระเดือนพี่น้องนี่กระดึบกระดึบกระดึบอยู่ นี่ <laughs> มีตัวนี้หน่อย หมู่ว่านหมู่หมู่ว่านเอียนบ่ได้จักตัวพี่น้องมื้อนี้มานอยู่พี่น้องแต่ว่ากบบ่ค่อยถือมื้อนี้เดี๋ยวจักสิบตัวเลยพี่น้อง เต็มเลยพี่น้อง ได้จักโลเลยพี่น้องมื้อนี้ได้บาทได้จักโลนึงนี่แหละ เงี้ยพี่น้องเงี้ยบาทบางคน ถามสูตรเงี้ยมากนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเห็นไหมพี่น้อง เป็นขี้กระเดือนครับขี้กระเดือนก็ปลาเนาะพี่น้องปลาเข็ง ปลาเข็งหมูปูพี่น้องหอย ซับซับซับใส่กับขี้ดินพี่น้องแล้วก็ปั่นพี่น้อง ปั่นเอาพี่น้อง เดี๋ยวบาสพามาเบิ่งกันนี่พี่น้อง เบิ่งกบด้วยพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง กบก็ได้พอได้กินอยู่พี่น้องกบ บ่พอสิบตัวพี่น้องว่านับผิดได้อยู่ประมาณ หกตัวเจ็ดตัวพี่น้องหกเจ็ดตัวนี่แหละแต่ว่าตัวใส่สวยๆพี่น้องบ่มีกบน้อยเลยมื้อนี้มีแต่ตัวเท้าๆเลยพี่น้อง กบใหญ่พี่น้อง เนาะ เห็นกันชัดๆบ่พี่น้องนี่ ปลาไหลกับพี่น้องนี่เลยพี่น้อง ปลาไหล เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่พี่น้องมื้อนี้มีแต่ตัวซ้ำปูมือซ้ำนี่ก้อยเท่านี้หลายพี่น้อง ตัวใหญ่บ่ค่อยมีเลยพี่น้อง ใส่ก็ใส่ไปกินหมดเลยพี่น้อง ก็ใส่ก่อนหมดละ บายไปใส่ที่หลังก็ได้ตัวนี้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมือแรงใหญ่ไหมไหมพี่น้องเนาะมือแรง เดี๋ยวมือแรงบาดพาไปใส่บ่วงบ่วงงูพี่น้องบ่วงงูบาดเห็ดแบบว่านะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปใส่อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อกันใส่แต่บางลั่นครับเงียบไร อ่ะพี่น้องแต่ละคลิปนี้บาดก็ขอลาเพียงเท่านี้เลยพี่ครับ แบบนี้แหละ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอัดเด้อครับผม สวัสดีครับ